เรื่องคุณหนุ่มกรรชัยตอนนี้ก็โดนมรสุมนะครับนะทั้งเจ็บป่วยแล้วก็จะมีคนมา ด่าทอหาว่าไม่มีจรรยาบรรณอะไรต่างๆก็เป็นกำลังใจให้คุณหนุ่มกรรชัยนะ รักษาตัวนะครับเมื่อวานยังคุยกันอยู่นะครับส่วนใครมาด่าทอเราไม่มีจรรยาบรรณ เราได้รับความเสียหายก็ให้ทนายความใช้สิทธิทางศาลไปแพ้ชนะก็รอศาลตัดสินนะครับเพราะเราไม่สามารถที่จะไปด่าใครออกอากาศอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณหนุ่มเสียหายก็ฟ้องร้องไปส่วนใครเขาไม่พอใจคุณหนุ่มเขาจะไปแถลงข่าวเขาต้องรับผิดชอบเขาเองนะครับนะการเป็นคดีความไม่ใช่เรื่องสนุกต้องใช้เงินใช้ทองเสียเวลาแพ้ก็อาจจะติดคุก นะครับหรือไม่ก็โดนฟ้องกลับเพราะเดี๋ยวนี้จำเลยบางคนก็ยังไม่ทันสู้คดีแล้วก็บอกว่าถ้าแพ้ฟ้องกลับเลยจำเลยสมัยนี้ก็กลางๆเยอะก็คิดว่าตัวเองแน่ นะครับไม่มีใครรู้หรอกคดีที่ฟ้องร้องจะแพ้ชนะอย่าไปกลางอย่าไปอะไรเยอะ นะครับนะโจทก์ฟ้องจำเลยแพ้คดีจำเลยจะฟ้องกลับได้ไงมันต้องเป็นฟ้องเท็จ นะครับถ้าเขาไม่ได้ฟ้องเท็จไปฟ้องกลับไปศาลบอกไม่ได้ฟ้องเท็จก็จะโดนฟ้องกลับอีกทีผมก็มีคดีที่ไปนะครับฟ้องร้องคนอื่นหมิ่นประมาทแล้วแพ้พอแพ้เสร็จก็ฟ้องกลับหาว่าผลฟ้องเท็จตอนนี้ผมชนะแล้วผมก็เตรียมฟ้องกลับเพราะอะไรเพราะศาลตัดสินแล้วมันไม่เท็จไง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนยังเข้าใจผิดแล้วโดนฟ้องมาหมิ่นประมาทนะครับนะครับแล้วก็ไปโพสต์บอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องกลับนะ ถ้าเขาชนะมันฟ้องกลับไม่ได้ไปอ่านหนังสือบ้างกินข้าวบ้างหญ้ากินน้อยหน่อย นะครับการจะฟ้องกลับได้มันต้องเป็นกรณีฟ้องเท็จ แต่ถ้าฟ้องไปแล้วแพ้คดีแต่เป็นฟ้องไปตามความเข้าใจตามพยานหลักฐานมันไม่ใช่เท็จครับแต่ถ้าฟ้องกลับมาศาลบอกไม่ได้เท็จคราวนี้คุณโดนคดีที่3เนี่ยผมกำลังจะฟ้องอีก2คดีมีคนมาฟ้องผมหาว่าผมฟ้องเท็จเพราะผมฟ้องหมิ่นประมาทไปแล้วแพ้2คดีเขาก็เลยฟ้องกลับมาหาว่าผมฟ้องเท็จตอนนี้ผมชนะแล้วศาลบอกไม่ได้ฟ้องเท็จ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคดีที่3ผมก็จะฟ้องกลับเขาเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอย่าไปทำเรื่องสนุกสนาน นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคุณลูกหมีวันนี้ก็คุยกัน นะแกก็ชนะคดีแล้วยังไม่ได้เงิน ก็สั่งให้ทนายกุ้งไปสืบทรัพย์ เพื่อจะเตรียมยึดทรัพย์ต่อไป นะครับก็มีเวลายึดทรัพย์10 ปีแต่ใกล้ๆ10 ปีหรืออะไรต่างๆถ้ายังไม่จ่ายก็ไปฟ้องล้มละลายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าบางทีเราฟ้องคดีแล้วอย่างคุณลูกหมีเนี่ยก็ยังไม่ได้เงินก็ต้องไปสืบทรัพย์นะครับลูกหนี้ส่วนใหญ่ไม่มีเงินหรอกครับ ลูกหนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีปาก ไว้พูดไปเรื่อยๆนะแต่ลูกหนี้โดยทั่วไปถ้าเป็นหนี้ก็ต้อง สงบเสงี่ยมเจียมตัวแต่ลูกหนี้สมัยนี้บางคนบางท่านนะผมไม่ได้ว่าใครนะครับลูกหนี้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง นะครับลูกหนี้ทั้งผู้ชายผู้หญิงในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเป็นลูกหนี้ที่ดีก็สงบปากสงบคำทั้งชายและหญิงนะแต่ลูกหนี้บางคนนี่เป็นไงไม่สงบปากสงบคำไม่สำนึกในการเป็นหนี้เขาก็เยอะ นะครับบางคนก็ไปใหญ่ทั้งชายและหญิงเนี่ยก็นะข่มขู่เขาบ้างฟ้องกลับเจ้าหนี้บ้างประจานเจ้าหนี้บ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลก นะครับเราเอาเงินเข้าไปเราไม่สำนึก ไม่ได้นึกถึงบาปบุญคุณโทษถ้าเข้าวัดเข้าวาบ้างมันจะดีขึ้นนะวันนี้ผมได้มีโอกาสได้คุยกับท่านเจ้าคุณ นะครับท่านเจ้าคุณต่อเนี่ยเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณแล้วก็ท่านก็เป็นพระระดับชั้นเทพ นั่งคุยดีแล้วท่านก็บอกว่าคนเราต้องอยู่กับความจริงนะครับต้องสร้างคุณงามความดีสะอาดต้องเป็นคนสะอาดชัดเจนสงบ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ใครเป็นหนี้เป็นสินเขาเนี่ยผมพูดภาพรวมนะทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นหนี้เขาเนี่ยหาเงินใช้หนี้เขามันบาปกรรม นะตายไปก็จะตกนรกตกไหมนะครับไม่ได้ผุดได้เกิดเพราะฉะนั้นฟังอยู่เนี่ยใครเป็นหนี้แล้วยังไม่ใช้เขามีไหม นะครับอย่าไปโกหกนะบางคนก็ไปให้สัมภาษณ์บอกโอ้โหเนี่ยเราเตรียมเงินไว้ใช้หนี้แล้วนะแต่เขาไม่รับ นะครับแล้วเขาก็เดินสายประจานลูกหนี้ไม่มีหรอกครับเชื่อผมนะครับ นะลูกหนี้ส่วนใหญ่บอกเงินพร้อมนะครับนะลองดูถ้าลูกหนี้เงินพร้อมจริงนะเอา statement มาแสดงที่ศาลเลยครับ นะครับเอามาโพสต์เฟซบุ๊กก็ได้นะครับว่ามีเงินอยู่แล้วส่วนใหญ่ไม่มีหรอกพร้อมจ่ายแต่ไม่มีเงินจ่าย ไปดูในบัญชีไม่มีเงินครับบางคน0 บาทบางคนมี200อย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้หลีกเลี่ยงประเภทยืมเงินแล้วเบี้ยว นะพวกเบี้ยวทั้งหลายให้หลีกเลี่ยงคนประเภทนี้นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องเงินอย่าคบเพราะอะไรวันๆไม่เจอหน้าก็ยืมตังค์หน่อย ยืมตังค์หน่อยยืมตังค์หน่อยให้ห่างๆฝากไว้ นะครับผมมีกำลังใจลูกหมีนะสู้ต่อไปนะครับลูกหมีแกก็ฟ้องร้องหลายคดีเลยทั้งแพ่งและอาญานะครับก็คดีแพ่งชนะไปแล้วก็ทางลูกหนี้ก็รออุทธรณ์คดีอาญาก็มีคดีฉ้อโกงอยู่ นะครับนะเขาก็ยังไม่จ่ายหนี้แต่ว่าลูกหนี้ก็ฟ้องกลับลูกหมีหมิ่นประมาทบ้างอะไรบ้างฟ้องลิลลี่บ้างฟ้องทนายกุ้งทนายเดชาไม่เป็นไรละไอ้เรื่องพวกนั้นไอ้เรื่องฟ้องมันไม่มีปัญหาเลยนะ เรื่องคดีหมิ่นประมาทนี้เราสามารถที่อธิบายให้ศาลฟังได้เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับถ้าท่านพบเห็น ลูกหนี้ไม่ว่าหญิงหรือชายนะครับเป็นหนี้แล้วไม่ยอมใช้หนี้เดินสายประจานเจ้าหนี้ นะจ้างทนายมาสู้คดีจ้างทนายฟ้องร้องเจ้าหนี้ให้ท่านห่างๆนะครับเพราะว่าท่านไปอยู่ใกล้เดี๋ยวเขาจะยืมตังค์ท่านเดี๋ยวเขาจะบอกว่ายืมตังค์หน่อย ผมขอยืมตังค์หน่อยหนูขอยามตึงหน่อยพอยืมเสร็จแล้วเขาก็ไม่จ่ายพอไม่จ่ายเขาก็เงินมีแต่ไม่จ่ายอะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เดี๋ยวนี้คนที่มัน มีลักษณะแบบนี้ก็เยอะนะครับฝากไว้นะครับเรื่องการกู้ยืมเงินนะครับระวังนะเดี๋ยวนี้นะ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะครับเรื่องต่อไปก็เรื่องของคุณกันจอมพลังตะกี้นักข่าวจากคุณพุทธอภิวรรณก็ตามเจาะลึกมูลนิธิกันจอมพลังเกี่ยวกับเรื่องการซื้อเสื้อเกราะ แหล่งข่าวที่ผมได้มานะข่าวลือนะเขาบอกว่านะครับหน่วยงานตชดเนี่ยเขาบอกว่าข่าวลือนะไม่รู้จริงหรือเท็จเขาบอกว่าไอการซื้อขาย2ครั้งแรกเนี่ย มันยังไม่มีหนังสือจากตชดหรือเปล่าเป็นการที่ว่ามูลนิธิคุณกันเนี่ยนะครับได้รับการร้องขอมาจาก FC แล้วก็ไปสั่งเสื้อเกราะแล้วไปส่งให้กับทางตชดหรือเปล่านะครับอันนี้มีข่าวลือนะ2ครั้งเราไปตรวจสอบดูนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็เท่ากับว่าการติดต่อซื้อขายระหว่าง เขาเรียกอะไร ระหว่างมูลนิธิเนี่ยนะครับซื้อเสื้อเกราะกับบริษัทขายเสื้อเกราะเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางราชการไหมถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็สุ่มเสี่ยงนะครับอาจจะถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องเข้าไปเกี่ยวข้องกับยุทธภัณฑ์ทหารหรือเปล่ามีโทษจำคุก5 ปีอันนี้ก็หมิ่นเหม่อยู่นะครับไอ้เรื่องนี้ก็ยังต้องพิสูจน์กันต้องเอาหลักฐานมาดูเห็นได้ข่าวลือบอกว่ามีการซื้อเสื้อเกราะกันทั้งหมด4ครั้งหรือไงเราไปดูนะครั้งที่3มีหนังสืออนุเคราะห์ครั้งที่4มีแต่ครั้ง1ครั้ง2ไม่มีก็ต้องไปดูนะครับว่าการซื้อเสื้อเกราะเนี่ยใครเขามีส่วนร่วมในการเจรจาซื้อขายต่อรองราคา นะอาจจะโดนแจ้งความนะครับนะดำเนินคดีก็เป็นไปได้นะก็ต้องไปพิสูจน์กันต่อไป นะครับนะแล้วก็เรื่องการมาธิการทหารนะครับเขาก็ต้องตรวจสอบกองทัพเพราะว่างบประมาณ 200,000 ล้านไม่พอใช้หรือไงทำไมต้องให้หน่วยทหารระดับล่างหน่วยเล็กๆนะต้องไปขอรับบริจาคนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเป็นการหลบเลี่ยงกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างไหม นะทำให้มีการจิ้มบริษัทนั้นบริษัทนี้ได้ไหม นะครับสินค้ามีคุณภาพไหมก็คงจะต้อง นะติดตามกันต่อไปอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะปัญหาของกันจอมพลังเนี่ยยังมีคนติดตามต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลความร่ำรวย ช่วยคนจนรวยอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ นะครับการบริจาคได้รับอนุญาตไหมเงินทองที่ได้รับไปเอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์คือเรื่องกันจอมพลังยังมีคนที่ตั้งคำถามและตั้งข้อสังเกตอีกเยอะ นะครับส่วนเขาจะผิดหรือถูกเนี่ยเป็นหน้าที่ของศาล นะครับเข้าใจนะ ครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สังคมอยากรู้ไม่จบไม่ง่ายๆหรอกครับ ถึงแม้เขาจะมี FC มากน้อยเพียงใดนะครับแต่การตรวจสอบต้องเดินต่อไปนะครับแล้วก็พุทธอภิวรรณช่อง8ทนายเดชาสสไอพรรคส้มเขาไม่เกรงกลัวอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่ตรวจสอบต่อไปตั้งคำถามต่อไปนะครับคุณกันก็มีหน้าที่ต้องตอบคำถามเพราะเป็นคนดังเป็นบุคคลสาธารณะตรวจสอบได้ใครจะตั้งข้อสังเกตอะไรต่างๆเต็มที่นะครับนะครับผมก็มีข้อมูลมาก็ตั้งข้อสังเกตกันต่อไปนะครับ นะครับเข้าใจนะครับ นะครับนะใครคิดว่าสิ่งที่ผมพูดมีประโยชน์ก็ว่าไป นะตราบใดที่คุณกันจอมพลังยังไม่ได้ กาง statement ให้คุณพุทธะดูตราบใดที่กันจอมพลังยังไม่บอกว่ารถอยู่ไหนซื้อมาชอบด้วยกฎหมายไหมนะครับเรื่องเสื้อเกราะรายรับรายจ่ายเงินทำถนน นะครับแล้วก็เรื่องความร่ำรวยเอาเงินมาจากไหนนะครับแล้วก็เรื่อง โควต้าสลากกินแบ่งเนี่ยคุณกันจอมพลังก็ต้องถูกตั้งคำถามต่อไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเขาทำผิดหรือถูก นะครับคนดีตรวจสอบได้การตรวจสอบคนดีไม่ใช่การจับผิดนะครับไม่ใช่การจับผิดไม่ใช่การอิจฉาริษยาไม่ใช่ครับ นะครับคุณกันจอมพลังไม่มีอะไรน่าอิจฉาริษยาตอนนี้แกโดนตรวจสอบทุกหน่วยงาน นะครับทั้งปปงทั้งกระทรวงมหาดไทยกรมสรรพากร นะครับนะสตง นะครับเท่าที่ผมทราบมานะเยอะแยะครับนะตรวจสอบทั้งทางตรงตรวจสอบทั้งทางลับเต็มไปหมดตอนนี้ นะครับแล้วก็ฝ่ายการเมืองนี่เขาไม่ยอม นะเท่าที่ผมทราบมาพรรคส้มเขาไม่ยอมเขาไปต่อฮะเพราะว่าพรรคส้มจะถือนโยบายเลยครับมีเราไม่มีเทา นะครับมีเราไม่มีเทาเพราะว่า นะครับพรรคส้มเนี่ยก็พยายามจะกวาดล้างพวกพนันออนไลน์สแกมเมอร์ทุจริตคอร์รัปชันนะโกงโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลวีรบุรุษที่ชายแดนทหารผ่านศึก ไม่ได้โควต้าสลากไปขายคนยากคนจนคนพิการไปอยู่กับนักการเมืองหรือเปล่าไปอยู่กับอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่า นะครับก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปอันนี้ก็ฝากนะฮะนะครับนะฮะเข้าใจนะครับ นะต้องตรวจสอบกันต่อไปไม่จบไม่สิ้นหรอกครับนะฮะ ชัดเจนนะครับ ว่ากันไปนะเรื่องกันจอมพลังนี่ตรวจสอบไปเยอะเชื่อผมดิเยอะยาวครับทุกเรื่องตราบใดที่ยังไม่เอาอะไรต่างๆไปรายงานคุณพุทธะแกเกาะติดสำนักข่าวอื่นอาจจะไม่เล่นแต่พุทธะนี่เล่นตลอดไม่กลัว ใครจะมาดักยิงดักฆ่าดักอุ้มอะไรแกไม่กลัวครับเพราะอะไรจะมาแฉมาอะไรแกไม่กลัวคือเป็นนักข่าวเนี่ย นะสันดานนักข่าวอย่างคุณพุทธะเนี่ยก็คืออะไรขุดอย่างเดียว ค้นหาความจริงไม่สนใจว่าคุณจะใหญ่จะโต พี่ชายคุณใหญ่โตมโหฬารทั้งยาวทั้งใหญ่อะไรไม่สนใจ นะคุณพุทธะนี่คือสุดยอดของนักข่าวไม่สนใจว่าวันข้างหน้าเนี่ยเขาจะไม่ให้ตามทำข่าวหรืออะไรเขาไม่สนใจ นะครับคือการเป็นนักข่าวมันต้องให้ได้ขนาดนี้อย่ากลัว ส่วนผมก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เสียภาษีละมีอะไรที่เปิดโปงอะไรได้ตั้งคำถามไปยังคุณกันจอมพลังถามครับ ไม่ต้องกลัวโดนฟ้องโดนอะไรต่างๆเพราะฟ้องยิ่งดีเลยเราก็เอาหมายศาลเรียกนู่นเรียกนี่มานะครับพอได้มาก็ส่งให้พุทธะไปพุทธะก็มาไล่ statement ทีละรายการเลยเราจะได้รู้ไง ว่ารับบริจาค66 ครั้งเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรครั้งที่1ซื้อบังเกอร์ซื้อไหมครั้งที่2ทำถนนทำไหมครั้งที่3ไอ้โดรนอะไร anti-drone ต่างๆนะครับ